กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี เนาะ พ่อแดงเสียหัวครับ เอฟ ซี เสียหัวแห้งหลายเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วสองงวดครับ เอฟ ซี สามตัวก็เคยถือมาแล้วสองตัวก็ถือมาแล้วครับผีเจ้าที่นำโชคมาให้เนาะครับเนาะแต่งวดที่ผ่านมานี่ หลุดครับ หลุดบ่ถือเลยครับ พ่อแดงนี่นั่งเศร้าเลยครับเบิดหลายครับ เอฟ ซี เนาะเอาก็บ่เป็นหยังครับแก้มือใหม่ครับ ผีเจ้าที่เพิ่นมาหาครับ พ่อแดงนี่เพิ่นเฮ็ดผิดครับ ทำผิดอย่างมหันต์ว่าซั่นครับต้องทำโทษว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะ เอางัวไปผูกครับ พ่อแดงนี่นำงัวไปผูกหมองโพ้นครับ เอฟ ซี หมองโพ้นหมองเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิงสถิตอยู่นั่นล่ะครับ บัดทีนี้งัวเพิ่นไปกินเครื่องเส้นไหว้ครับ เอฟ ซี พ่อแดงเพิ่นเอาของหวานไปตั้งไว้ งัวไปกินเครื่องเส้นไหว้เบิดแถมไปเหี่ยวไปขี้ใส่อีกครับเจ้าที่เพิ่นสูนครับเพิ่นว่า กูจะบ่บอกมึงอีกแล้วว่าซั่น กูให้มึงแก้โตเรื่องงวดนี่ว่าซั่น งวดตรงหันกูเฮ็ดบ่ให้ถือเพิ่นว่า งวดนี่ให้ตรงๆเอาไปรวยโลดมึงห้ามเอามาผูกหมองนี้อีกว่าซั่น เจ้าที่เพิ่นว่าครับเป็นผู้ชายร่างใหญ่สูงดำครับอู้เป็นตาย้านว่าซั่นครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปหาพ่อแดงเนาะครับเนาะนั่งอยู่ต้นขามหม่องเก่าครับที่เก่าที่เดิมครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแดั
บ
ผม
งสวัสดีค่ะ
มาตามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมมันเป็นจังได๋ก็ครับเรื่องเล่าพ่อแดงเว้าสู่ฟังในปู่เพิ่นคือศูนย์คักแท้
ไปเอาของบ้านอิหยังไปไว้ให้งัวเพิ่นกินครับ ลักกินของเพิ่นกำลังสิกินครับ
ปู่กำลังจะสิ กินของหวาน
สิกิน ครับ
ครับ
งัวเพิ่นไปกินของเราเบิด
อืมงัวไปกินเบิดเลย
ครับ
โอ้ยเพิ่นก็ศูนย์แล้วเนาะครับ
เราก็ สูนแล้วว่า อันใดกูก็สิเฮ็ดให้อยู่ว่าซั่น งัวมากินของกูก่อนว่าซั่นกูก็สูนตั่ว
ครับ
เฮ็ดจั่งใดซั้นของมันได้สูนนี่แหล้วเนาะเราว่า
ครับ พ่อแดงเอาหยังล่ะไปเซ่นเพิ่นครับ
ของหวานครับ
เอาของหวาน
ครับ กับอันน้ำแดงน้ำหยังนี่ล่ะครับ
โอ้ อืมครับ
บัดนี้งัวก็ไปขวมไปของเพิ่นเบิดครับ
โอ้ไปความของเพิ่นเลย
ครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้กิน
อืม ครับ
กำลังสิมานั่งกินว่าซั่นก็งัวมาเอาเบิดว่าซั่น
งัวมาเอาเบิดเลย
ครับ
โอ้ บัดนี้ งัวงัวพ่อแดงบ่ครับ
บ่ครับ งัวเขาเจ้าครับ
งัว งัวเขาเจ้าโอ้ยพุ่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งกันครับ
ครับ
เอฟ ซี นั่นเนาะพูนนั่นเนาะครับเนาะพูนก็ไผพุ่นพุ่นครับพุ่นพุ่นงัวอยู่พุ่น พี่ นี่ครับงัว โอ้ยงัวตัวนี้บ่ครับพ่อแดงไป กินของหวาน
ครับผม ครับ
โอ้ยเอาไปปลูกไกลๆด้วยบาดนี่พ่อแดงครับ
บัดนี้ผมก็สิบ่ให้เพิ่นเอาเข้าไปพู้นแล้วบาด
เออ ให้เพิ่นผูกแถวเดินหม้องไกลๆจากโพน
กว้างๆพี่ล่ะครับ
ครับ อืม งัวไปกินของหวานเครื่องเส้นเพิ่นเบิดเนาะ
ครับ
ครับผม จั่ง
กินก็ให้ความความถิ่มของเพิ่นนั่นติครับ
ความอีกขี้ใส่อีกบ่ครับ
ครับ ครับ
อืม ขี้อยู่บ่ล่ะหรือบ่ขี้
ขี้ใส่หั้นแหล้วโลด
โอ้ ขี้ใส่เลยเนาะ
ครับ
ถึงว่าอยู่บ่าวแอมเลาะทุ่งย่างไปส่องเบิ่งเห็นจะๆเลย เห็นแต่ถ้วยแตกอยู่หั่น <laughs> เหยียบเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ ครับผม
เหยียบถ้วยบุ้มเลยบ่มันแตกหรอกบุ้มแนวถ้วยอันนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ถ้วยสังกะสี
พลาสติก
เออสังกะสีนั่นนะ
ครับ
ครับผม พลาสติกนั่นบุ้มเลย ครับ เอฟ ซี เลขก็เลยบ่เข้า
บ่ครับ
โอ้ย
เพิ่นได้ว่า โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดก็สิกินก็บ่ได้กิน
ครับ
เลขกูเปลี่ยนแปลงออกก่อนนะเพิ่นว่า
เปลี่ยนแปลงออกเลย
เปลี่ยนแปลงออกเลย
โอ้อย่าว่าแนวถ่อนเถาะเนาะปู่เนาะ
ครับ
เนาะพ่อแดงครับ
ครับผม
เพราะว่าของพ่อแดงนี่เข้าสองงวดแล้วครับ เจ้าที่เพิ่นมาบอกครับ สองงวดแล้วสามตัวก็ถูกสองตัวก็ถูกเพิ่นบอกอีกอยู่บ่ครับงวดนี้กะว่า
อันเพิ่นก็มาสำแดสำแดหาผมอยู่เด้ครับ
สำแลสำแลอยู่
ครับ
เดหน้าเดตาเบิ่งอยู่
ครับผม
ครับ
เพิ่นก็เลยมาซิมใส่หูผม
มาซิมบ่ครับ
ครับ เอาไปหกห้าว่าซั่น
หกห้า
ครับ
ฮ้วยคือสร้างว่าแท้ครับบาดนี้
เพิ่นก็บอกค่อยๆดอก บอกใส่หูผมนี่ล่ะ
เว้าค่อยๆแนวใดครับ
อันแบบว่า โอ้ตั้งสิคิดให้นำเด้นี่เพิ่นว่า
ฮะ
ของของหวานก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้กิน
ครับ
ตั้งคิดให้เด้นี่เพิ่นว่า
อืม
ต้องชี้ตนเจ้าว่าซั่น
สิโตน
ครับ
ครับผม
เฮ็ดหยังไปให้กินอยู่เพิ่นว่า
ครับ
อยากกินน้ำแดงอยากกินอันของหวานก็เอาไปให้อยู่แต่ว่าหั้นงัวไปเฮ็ดของเพิ่น
ครับ อืม เพิ่นก็สิ
ไปขี่ใส่ของเพิ่นบาดนี้
เพิ่นก็สิให้อภัยอยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ครับผม เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ไปค่อยๆเด้อหกห้า
หกห้า
ครับผม
โอ้ย
เพิ่นก็บอก
ครับสุดยอด สุดยอด
ค่อยๆนะครับ
ครับ อืม
เพิ่นบอกอยู่ในหูผมนี่ล่ะ ใส่หูผมนี่ล่ะ
ใส่หูเลย
ครับ เอาบัดนี้กูสิได้ขอมึงกินอีกเด้อต่อไปบัดนี้
ครับ
ให้งวดนี้มันเต็มๆโลดบัดนี้เอาไปโลดหกห้า
ครับ หกห้า
ครับ
สามตัวล่ะครับพ่อแดงเพิ่นว่าตัวใด
เพิ่นบ่ทันได้บอก ผมว่าเอาไปแค่นี้ซะก่อน
ครับ
ที่จริงสามตัวก็พู้นล่ะจั่งสิบอกอีกสุหนาว่าซั่น
สามตัว
ชุดนี้ให้มันถูกซะก่อนเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าชุดนี้เอาไปก่อนลูกเอ้ยเพิ่นว่า
แน่นอนตั่ว
ครับ
อื ม
เพิ่นก็บอกคักๆเลยล่ะ
คักๆเลยจ๊ะๆเลย
ครับ
ครับ
หกห้า
หกห้าเอ้า
ครับ
เอฟ ซี ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ มีหยังอีกครับพ่อแดง
เพิ่นก็บอกผมส่ำนั้นครับ
ซ้ำนี่
ครับ
โอ้เหี้ยนคักเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมาถามเอาของกินเพิ่นแหล้วครับ
ถามเอาอีก
แบบว่างัวไปเฮ็ดของเพิ่น
โอ้สำคัญเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นกำลังว่าสิได้กินของหวานน้ำแดงอิหยังเพิ่น
กำลังแต่สิสดของหวาน
ครับ
งัวไปจัดการก่อนซ้ำ
งัวไปจัดการของเพิ่นก่อนครับ
โอ้ ย เสียดายหลายเสียดายหลาย เอฟ ซี เนาะเอาบ่เป็นหยังครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับได้มาแล้วครับงวดนี้เด็ดๆขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อแดงครับเลขสองตัวเอาไปรวยครับ เอฟ ซี เอาไปรวยงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับให้เด็ดๆว่าซั่นครับหกห้าหกห้า หกห้าห้าหกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่อย่าลืมครับเลขหกนี่เอาเป็นเลขเก้านำก็ได้ครับเก้าห้าห้าเก้าก็ได้ครับคันถามมักตรงๆก็คือห้าหกหกห้าครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี ยานเพิ่งไปใส่ครับมื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ